ท่านผู้ชมครับสวัสดีครับญาติธรรม เอฟ ซี สหธรรมิกสนมนิวาไรตี้ทุกท่านทุกคนนะครับหวยที่ออกวันที่สามสิบธันวาคมตรงกับวันศุกร์ ในรอบยี่สิบปีนะครับในรอบยี่สิบปี นะครับในรอบยี่สิบปีนั้นจะมีกี่งวดเดี๋ยวติดตามชมครับเดี๋ยวผมเขียนไว้เรียบร้อยและข้อมูลหาจำเพาะเจาะจงวันที่สามสิบธันวาคมตรงกับวันศุกร์ด้วย ในรอบยี่สิบปีนั้นมีแค่สามงวด ทีนี้ผมก็เลยนำแค่สามงวดมาแล้วเอาวันที่สิบหกมาประกบคู่กันด้วย พร้อมหรือยังพร้อมรับข้อมูลนะ พร้อมยังครับ ตัวเลขตัวนี้ที่ผมทำมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะอธิบายให้เห็นนะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้เห็นแต่ละแต่ละตัวแต่ละชุดกันว่า พฤติกรรม ของ หวยออกวันที่สามสิบธันวาคมตรงกับวันศุกร์เนี่ย ย้อนหลังยี่สิบปีมันมีแค่สามงวด แล้วมีตัวไหนบ้าง แล้วดูพฤติกรรมทำไมผมเอาผมเอาวันที่สิบหกมาด้วยนะ ผมเอาวันที่สิบหกมาด้วยนี่ฮะผมเอาวันที่สิบหกธันวาคมมาด้วยเพราะอะไรฮะผมดูพฤติกรรม วันที่สิบหกแล้วดูพฤติกรรมต่อไปวันที่สามสิบมันเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมาดูกันครับ ผมให้ดูก่อน เอางี้ให้ดูอย่างนี้ก่อน มาดูข้างบนนะครับ ด้านบนด้านบนเนี่ยจะเป็น หวยวันที่ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ห้าสิบสี่ ห้าสิบเก้านี่คือในกลุ่มของปีที่ตรงกับวัน สามสิบที่ตรงกับวันที่สามสิบเดือนตุเดือนธันวาคม นะครับมีแค่สามงวดในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าไอ้สี่สิบแปดนะครับเก้าห้าห้า เลขท้ายสองตัวเก้าสี่ครับส่วนปีห้าสี่ สี่ศูนย์สอง หกห้า ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เจ็ดหนึ่งสอง สี่หก ปีนี้หกห้าครับนะหกห้าเขียนไว้ก่อน หกห้ารอผลนะ ทีนี้มาดูพฤติกรรมพฤติกรรมตั้งแต่ปีสี่ สี่แปด ห้าสี่ หกห้าเก้า เห็นไหมครับว่ามีตัวไหนที่เขามักจะมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆก็คือเลขสี่กับเลขหกครับตัวนี้ เลขสี่และเลขหกที่เขามาอันนี้ล่างนะ ล่างสี่กับหกที่เขามาบ่อยที่สุดมาสองครั้ง นะครับทีนี้มาดูนะฮะมาดูพฤติกรรมของ บนบ้างบนเนี่ยสองเขาจะมาบ่อยเลย สองมา นี่ มาเป็นผู้ สองเขามาบ่อย บนเนี่ยเด่นสองไปเลยให้ไปก่อนเด่นสอง จับไว้ก่อนนะเด่นสอง ให้สองไปก่อน ทีนี้มาดูครับว่า อันนี้กระดาษแผ่นนี้เป็นงวดของวันที่สิบหกธันวาคมซึ่งตรงกับวันศุกร์มาดูพฤติกรรมผมจะให้ดูดูพฤติกรรมแบบนี้ว่าเอ๊ะ จับพฤติกรรมดูให้ดีๆนะครับ อ่ะมาดูพฤติกรรมเอาตั้งแต่ปี นะ ให้เห็นว่าปีสี่แปด สี่แปดปีสี่แปด วันที่สิบหกธันวาคมตรงกับวันศุกร์นะครับตรงกับวันศุกร์เฮ้ย วันที่สิบหก วันที่สิบหก แล้วก็วันที่วันที่สามสิบ นะ ปีนานๆทีมันจะมาตรงกัน มันจะมาตรงนะผมย้ำนะวันที่สิบหกตรงกับวันศุกร์วันที่สามสิบตรงกับวันศุกร์ซึ่งเป็นปีเดียวกันเลย นะ เป็นปีเดียวกันปีสี่แปดวันที่สิบหกตรงกับวันศุกร์ปีสี่แปดวันที่สามสิบตรงกับวันศุกร์เป๊ะๆครับตรงกันเลย แล้วปีต่อมาก็คือปีห้าสี่ ห้าสี่วันที่สิบหกตรงกับวันศุกร์มันไปซ้ำมันไปตรงกับวันปีปีห้าสี่ตรงกับวันที่สามสิบเช่นเดียวกัน นี่ ทีนี้มาดูปีห้าเก้า ปีห้าเก้าวันที่สิบหกตรงกับวันศุกร์ด้วย ปีห้าเก้าวันที่สามสิบตรงกับวันศุกร์ด้วยเป๊ะๆเลย ปีนี้ปีหกห้าปีหกห้าวันที่สิบหกธันวาคม ตรงกับวันศุกร์ นะย้ำนะวันที่สิบหกธันวาคมปีหกห้าตรงกับวันศุกร์ ปีนี้และบรรจบพอดีเลยวันที่สามสิบธันวาคม ตรงกับวันศุกร์ด้วย ฟังไม่ผิด ไปดูปฏิทินมาเลยครับผมดูปฏิทินสองชั่วโมงหาข้อมูลนะครับไม่ได้ก๊อปใครเข้ามานะครับ หาเอง ทีนี้นะครับในเมื่อ ในสี่งวดดังต่อไปนี้ในสี่งวดที่ท่านผู้ชมเห็นนี้ปีสี่แปดปีห้าสี่ปีห้าเก้าและปีหกห้าบรรจบ วันที่สิบหกตรงกับวันศุกร์วันที่สามสิบตรงกับวันศุกร์ เป๊ะเป๊ะนานๆที่จะมาบรรจบ ในรอบยี่สิบปีมีแค่สี่งวด บอกไว้ก่อนในรอบยี่สิบปีนี้มีแค่สี่งวดที่ตรงกัน มาดูพฤติกรรมปี สี่แปด วันที่สิบหกนะครับวันที่สิบหกเนี่ยอันนี้นะวันที่สิบหกก็คือห้าหกห้า ล่างออกแปดหก วันที่ สามสิบ ธันวาคมปีสี่แปด ดูฮะมันมีตัวไหนบ้างมีตัวเลข ห้า มีตัวเลขห้านะมีเลขห้าเลขหกอย่างเงี้ยมีเลขห้ามีเลขห้าตัวนี้ดูดีดีนะเลขห้า และมันออก เก้าห้าห้ามีห้าไหมครับให้สังเกตตัวนี้นะ ให้สังเกตให้ดี อืม มีห้า ตัวต่อไปไปดูปีสี่ปีห้าสี่ครับปีห้าสี่ให้สังเกตว่า ระหว่าง เลขหลักหน่วยบน บนล่าง มันต้องมาตัวใดตัวหนึ่งนะผมบอกว่าย้ำนะครับมันต้องมาตัวใดตัวหนึ่งปีห้าสี่ระหว่างเจ็ดกับสองมาดูว่าปีห้าสี่ซึ่งตรงกับวันศุกร์ด้วยมีสองไหมมีแปดไหม มีแปดมีแค่สองตัวเดียวที่เขาดึงมามีสอง มีสองมาตัวหนึ่ง อ่ามีสองมาตัวหนึ่งนะ มีสองมาตัวหนึ่งนี่คือพฤติกรรมของเขา มาดูว่าปีห้าเก้าล่ะปีห้าเก้าระหว่างสอง ระหว่างสองและสามตัวนี้ นะหลักหน่วยกับหลักสิบของหลักหน่วยหลักสิบ ปีห้าเก้า แปดสอง เอ่อสองแปดสองแล้วก็สามห้าไปดูนะครับว่าปีห้าเก้าจะมีสองและมีสามหรือไม่ ระหว่างนี้มีครับ เจ็ดหนึ่งสองกับสี่ หกแสดงว่า พฤติกรรมเนี่ย เขาต้องดึงมาตัวใดตัวหนึ่ง ออกวันที่ ถ้าเขาออกวันที่สิบหก วันที่สามสิบเนี่ย ทำให้หลักหน่วยหลักหน่วยบนนะหลักหน่วยเนี่ยมันต้องดึงมาตัวใดตัวหนึ่งหรือไม่ก็ เลขล่างหลักสิบเขาต้องดึงมาตัวใดตัวหนึ่ง ทีนี้มาดูนะครับปีหกห้าปีนี้ หวยวันที่สิบหก ธันวาคมศูนย์เก้าสามเลขท้ายสองตัวหนึ่งสี่มันจะมีหนึ่งแหละไม่เอามีสามมีสามตัวนี้มีสามกับหนึ่งระหว่างสองตัวนี้ ระหว่างสองตัวนี้นะครับ สามกับหนึ่ง มาชัวร์ วันงวดวันที่สามสิบธันวาคมตรงกับวันศุกร์เนี่ยมาบรรจบนะครับในงวดนี้เป็นงวดที่สี่ ในรอบยี่สิบปีซึ่งตรงกันเป๊ะๆวันที่สิบหกก็ตรงกันวันที่สามสิบก็ตรงกันในเดือนเดียวกัน นะในเดือนเดียวกันครับ ระหว่างบนเนี่ย มันต้องมาสามหลักหน่วยไม่รู้แหละมันจะเอาไปตัวไหนไปบนไปล่างก็ไม่รู้ต้องมีสามหรือไม่ก็มีหนึ่ง ระหว่างสามกับหนึ่งท่านผู้ชมคิดว่าจะมีตัวไหนครับสาม หรือหนึ่ง อันนี้เราต้องตัดสินใจเองนะครับว่าจะมาสามหรือมาหนึ่งดี เพราะพฤติกรรมของเขา พฤติกรรมงวดสี่งวดที่สามงวดที่ถัดมาเนี่ย มันมา มันมามีแค่ผิดตัวเดียวก็คือในงวดวันที่ ปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่วันที่สิบหกเนี่ยเขาไปออก เอาสองมาเอาสอง เลขล่าง มาแทน นะทีนี้นะครับระหว่างสามกับหนึ่งต้องมาตัวใดตัวหนึ่งแน่นอน ฟันธง สามกับหนึ่งต้องมาตัวใดตัวหนึ่งอ่ะ เขียนให้เลย สามกับหนึ่ง ตัวไหนนะ น่าลงทุนตัวไหนที่น่าจะมา ระหว่างสามกับหนึ่งถ้าใครสายวิ่ง สายวิ่งเอาเลยฮะไปหาดูสามกับหนึ่งเนี่ยสายวิ่งน่าจะได้ชัวร์แหละ พี่แดงบอกว่าผมเอาหนึ่ง อ่าพี่แดงบอกว่าผมเอาหนึ่ง เนี่ยก็ใจตรงกันละ <laughs> หนึ่งอ่ะถ้าหนึ่งมาหนึ่งแปดหรือเปล่าไม่รู้ทีนี้มาดูพฤติกรรมต่อไปอ่าสังเกตให้ดีนะ หกห้า หกห้าแปด อ่าดูหกห้า หกห้านะหกห้า งวดต่อไปคือปีสี่แปดเอาเอาวันที่สิบหกมา มาดูนะฟังให้ดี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 เด้อพี่น้องเด้อ เอาวันที่สิบหก เอาวันที่สิบหกมาย้อนหลังออกในวันที่สามสิบธันวาคม ปีถัดไป อย่างเช่นไปดูพฤติกรรมปีสี่แปด ว่าภาษาอีสานเด้อบานี้เด้อว่าภาษาในฟิล์ม ดูพฤติกรรมปีสี่แปดวันที่สิบหกห้าหกห้า งวดต่อไปปีห้าสี่ห้าสี่นี่เฮาบ่เอาเลยเฮาเอาวันที่สามสิบครับมันสิมีหกห้ากับแปดหก ดูพฤติกรรมต่อไปคือ ศูนย์สี่ สี่ศูนย์สองหกห้าอ่าสี่ศูนย์สองหกห้ามันเอามันเอาปีหยังก็ ปีนี้มากครับนี่นี่นี่ เอาวันที่สิบหกบนมาออกข้างล่าง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูต่อไปว่า ปีห้าสี่ปีห้าสี่เจ็ดแปดกับสองหนึ่งเจ็ดแปดกับสองหนึ่งเด้อเจ็ดแปดกับสองหนึ่งปีห้าสี่นี่เฮาสิไปเอางวดวันที่ วันที่เท่าไหร่ วันที่สามสิบปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อ่าเอาหาสี่วันที่สิบหกเนี่ย เจ็ด แปดกับสองหนึ่งมาดูครับวันที่สามสิบธันวาคม มันออกหนึ่งสอง กับสี่หกเห็นไหมครับออกหนึ่งสองกับสี่หกมันตัวกลับกัน มันตัวกลับกันครับ นะมันตัวกลับอ่ะสองหนึ่งหนึ่งสองมันออกมาเห็นบ่มาตัวนี้ออกได้นี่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  อ่าสองหนึ่งตัวนี้ มาออกตัวนี้อ๋ออาจสิมัวมัวแน่มุนมุนแน่จังหน่อยได้ให้เห็นเห็นบ่ครับ มันเอาตัวนี้ที่นี่ปีห้าเก้า ถ้าปีห้าเก้ามันออก ปีห้าเก้ามันออกแปดสองกับสามห้าแปดสองกับสามห้าปีห้าเก้าเฮาสิไปเอาปีหกห้า ในงวดวันที่สามสิบธันวาคม มีหยังครับมีแปดสองแม่นบ่ครับแปดสองกับหยังกับสามห้า อีอี นี่ เอา แปดสองแปดสองกับสามห้าปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกเอ้ยห้าสิบเก้า แปดสองกับสามห้า บ่แน่เด้อครับระวังเลขสามบอกว่ามีอีกสามจะมาหนึ่งจะมามีแปดสองกับสามห้า ถ้ามันเป็นไปตามที่คิด ถ้ามันเป็นไปตามที่คิดนะครับ ถ้ามันเป็นไปตามที่คิดหรือพฤติกรรม ที่บ่งบอกว่ามันมาลักษณะแบบนี้นั่นหมายความว่าระหว่างแปดสองสองแปดกับนำระหว่างสามห้าห้าสามมันต้องมา มันต้องมา ตัวไหนตัวหนึ่ง บูหูล่างสิบนกับบูหู จะมาหรือไม่อย่างไรไม่รู้นะครับ ถ้า ย้ำนะครับ อันนี้เขาดูพฤติกรรมนะครับ ย้ำ เข้าใจป่ะครับ เข้าใจที่พูดป่ะครับ เราดูพฤติกรรมเมื่อกี้สองพฤติกรรมมาแล้ว พฤติกรรมสุดท้ายคือดูหวยที่ออกวันที่สิบหกธันวาคมตรงกับวันศุกร์ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปดมันแล้วเอาเลขท้ายสองตัวบนล่าง ไปซื้อในงวดถัดไปคือปีห้าสี่ในวันที่สามสิบธันวาคมปีห้าสี่เนี่ยอย่างเงี้ยหกห้ามันออกมันออกเท่าไหร่หกห้าคือกันออกตรงๆครับออกตรงๆที่นี่เฮาเอาปีสี่แปด ในวันที่สิบหกไปซื้อวันที่ วันที่ห้าวันที่สามสิบปีห้าเก้า มีหยังมีเจ็ดแปดสองหนึ่งห้าเก้ามันออกไหนออกเจ็ดสองหนึ่ง ออกเจ็ดหนึ่งสองตัวกลับแล้วก็สี่หก ห้าเห็นบ่ ที่นี่ปีต่อไปคือปีนี้ ปีห้าเก้า แปดสองสามห้า เฮากะไปสื่อวันที่สามสิบ ธันวาคมเอาพฤติกรรมของเขานี่แหละเลขที่มันออกเนี่ยไปสื่อวันที่สามสิบธันวาคมซึ่ง เอาตัวเลขของปีห้าเก้า สองแปดสองเอาสองตัวนะครับแปดสองกับสามห้ากับพร้อม ไปสื่อในงวดนี้ คืองวดวันที่สามสิบธันวาคมตามพฤติกรรมของเขา มันออกมาจังซี่ พฤติกรรมมันมาจังซี่เขาก็ลองตามมันมึง ไผเสือกะเสือไผบ่เสือก็แล้วไปบ่ฮู้ว่าสิออกอีหลีบ่ แต่พฤติกรรมมันออกมามันมาจังซี่ พฤติกรรมมัน ลักษณะลักษณะพฤติกรรมของแต่ละตัวแต่ละงวดมันมาแบบนี้ จับพฤติกรรมของเขาอย่างนี้ง่ายๆจบครับ โอเคตามนี้นะแปดสอง สองแปด สามห้าห้าสาม ในส่วนของเลขที่บอกว่า มันมา สามกับหนึ่ง ก็อย่าลืม สามเนี่ยถ้าถ้าเอาเลขสามเฮ้ยสามมันมามันก็มาอยู่ได้หรอนี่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 เนาะอ่าอ่าหนึ่งมันจะมาบอนี่บงวัวแน่สายวิ่งสามกับหนึ่ง จบ